สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังงูสวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ น้องเอ๋นำกระเป๋าสะพายหนังงูทรง mailbox มาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกัน นี่เป็นอีกหนึ่งงานแฟชั่นสวยหรูระดับโลก หาไม่ได้จากที่ไหนรุ่นนี้มีที่น้องเอ๋คนเดียวนะ ผลิตยากทำยากมาก หาวัตถุดิบยากมาก ใช้งูตัวใหญ่มาก นี่เป็นรอบที่สองที่น้องเอ๋ผลิตมาให้กับพี่ๆ รอบแรกสินค้าหมดเกลี้ยงทุกใบทุกสีไม่เหลือแม้แต่ใบเดียว นี่เป็นรอบที่สองเพิ่งผลิตมาใหม่ๆสดๆร้อนๆจำนวนมีน้อยมากด้วยนะคะ พี่ๆขาสีหนึ่งไม่เกินสามใบค่ะพี่ๆบางใบบางสีนะ บางสีมีแค่สีละหนึ่งใบเท่านั้นนะคะ พี่ๆขาหนูจะเริ่มต้นที่ งูเหลือมสีธรรมชาติก่อนเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวจะให้ขนาดแล้วก็ราคากับพี่ๆเลยนะคะ ตัวเนี้ย <coughs> ขนาดกว้างล่างแปดนิ้ว พี่ๆขากว้างล่างแปดนิ้วนะ กว้างบน สิบสามนิ้ว ส่วนสูงอยู่ที่เจ็ดนิ้ว ความหนาก้นกระเป๋าอยู่ที่หกนิ้ว ใบนี้ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาท พี่ๆขาราคา สามพันเก้าร้อย บาท เป็นราคาที่ถูกมาก เมื่อเทียบกับขั้นตอนในการผลิต ระยะเวลาในการผลิต ขนาดของงูตัวใหญ่มหึมากว่าน้องเอ๋จะหามาผลิตให้กับพี่ๆได้ รุ่นนี้ผลิตมาเมื่อปีที่แล้ว หนึ่งรอบ ทิ้งห่างไปเป็นปีเลยพี่ๆขาปีที่แล้วก็ผลิตได้แค่หนึ่งรอบเท่านั้น นี่มาใหม่ มีนิดเดียว อ่ะ สีธรรมชาติ สีธรรมชาติงูเหลือม เชิญพี่ๆรับชมก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าดีไซน์สวยเก๋ไก๋ หางซิปนี่นะใส่หนังงูให้ลากยาวสวยเลิศอลังการมาก <coughs> เดี๋ยวน้องเอ๋เปิดให้ดู ด้านหน้าตรงนี้นะ ไม่ใช่แบบแค่เป็น detail นะคะ แต่ว่าเป็นช่องการใช้งาน ใช้งานได้จริงซับในข้างในที่เป็นหนังวัวนะคะ ก้นกระเป๋าเป็นหนังงู คือด้านนอกเนี่ยค่ะ พี่ๆขาน้องเอ๋ใช้หนังงูทั้งใบเลยนะ งูทั้งใบเลยรวมไปถึงด้านบนตรงนี้ก็ใส่งูให้ทั้งใบเลยค่ะ พี่ๆขา สามพันเก้าร้อย บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะจ๊ะ รุ่นนี้มีสายสะพายให้นะ ซับในผลิตจากหนังวัวแท้นะคะ พี่ๆขาช่อง <coughs> การใช้งานช่องอเนกประสงค์ด้านข้างข้างในเป็นหนังวัวแท้ทั้งใบเจ้าค่ะใบนี้ สามพันเก้าร้อย บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม ถ้าพี่ๆสนใจรุ่นนี้แคปภาพแล้วทักแชทได้เลยฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินแจ้งได้เลย มีของแถมสวยๆแถมให้ทุกออเดอร์ด้วยจ้ะแบบนี้นะคะ สีธรรมชาติเนี่ย <coughs> ยกมาเลยค่ะ ยกมาทั้งถุงเลย น้องเอ๋ต้องเก็บของแบบนี้นะคะ ป้องกันให้กับพี่ๆ ป้องกันความสวยงามให้กับพี่ๆสุดฤทธิ์สุดเด็ด อ่า ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมสีธรรมชาติงูเหลือมมีแค่สามใบตามนี้เลยนะจ๊ะ อันนี้ให้ดูคร่าวๆ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่สีต่อไป สีน้ำเงินบลูยีน สวยสุดยอดมาก บลูยีนนะคะ ตัวเนี้ยสีนี้ต้องบอกเลยว่าสวยเท่เก๋ไก๋ทันสมัยโดดเด่น เรียบหรูแล้วก็ดูดีอ่ะพี่พี่ขา ใบนี้นะคะก็จะเป็นงูเหลือมเหมือนกัน คือสีชัดนะคะสีชัดเกล็ดสวยงานตัดเย็บเนี้ยบงานคุณภาพดีไซน์แฟชั่น พี่รู้ไหมคะว่า mailbox ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพัน บาทนะคะ สามหมื่น กว่าบาทนะคะพี่ดีไซน์ตัวเนี้ย ไม่ใช่ธรรมดานะ ดีไซน์สวยเก๋ไก๋ทันสมัยนะคะ ดีไซน์แฟชั่นระดับโลกที่น้องเอ๋นำมาผลิตให้กับพี่ๆนี่คือแบบแฟชั่นที่เขาแบบเดินมาจากรันเวย์ใหม่ๆ แล้วน้องเอ๋ก็กระชากลงมาผลิตให้กับพี่ๆเลยนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยรอบที่สองเพิ่งเสร็จนะคะพี่ๆคะ กว่าจะได้นะปีนึงได้รอบเดียวเองอ่ะพี่ๆดูดิ นี่ดูข้างในเนี่ยซับหนังซับในจะเป็นหนังวัวสีดำเหมือนกันทุกใบแบบนี้นะคะพี่ๆขาสีบลูยีนถ้าสนใจทักแชทได้เลย สามพันเก้าร้อย บาทนะคะและสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะน้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปวิดีโอเลยนะคะพี่ๆก็เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยอ่ะทีนี้น้องเอ๋จะใช้งานใช้งานแบบใส่สายสะพายให้พี่ๆชมนะคะคือตัวนี้ต้องบอกเลยว่าถือก็สวยสะพายก็สวยแล้วสายสะพายเนี่ยสายสะพายพลิกหน้าพลิกหลังเนี่ยคือน้องเอ๋ใส่หนังงูให้หมดเลยน้องเอ๋ใส่หนังให้เยอะขนาดนี้ขายให้กับพี่ๆ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นสีต่อไปที่น้องเอ๋จะให้ชมสีนี้น้องเอ๋ไม่ได้ขายมานานมากไม่มีของเลย เพิ่งผลิตมาใหม่เลยคือสี อี ทู สี อี ทู เนี่ยเป็นสีแฟชั่นยอดนิยมแถบยุโรปนะชาวตะวันตกเป็นสีเขียวผสมกับสีน้ำตาลแล้วก็ผสมกับสีเทา เมื่อก่อนเนี่ยหนังงูจะมีสี อี ทู ให้ชมหลายรุ่นเลยช่วงหลังๆที่น้องเอ๋ผลิตมาพี่ๆจะแทบไม่เห็นสี อี ทู เลยเพราะว่าไม่มีของเลยค่ะอ่ะอันนี้โรงงานเพิ่งอ่าได้หนังมาเพิ่งทำสีเสร็จมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยเชิญพี่ๆรับชมสี อี ทู ใบนี้เป็นลายทองโอ้โหพี่ๆเดี๋ยวน้องเอ๋ย้ำขนาดให้อีกทีนึงก่อนนะใบนี้กว้างล่างแปดนิ้วกว้างบนสิบสามนิ้วสูงเจ็ดนิ้วหนาหกนิ้วค่ะผลิตจากงูตัวใหญ่มากค่ะ เห็นไหมคะผลิตจากงูตัวใหญ่มากซับในน้องก็ใส่หนังให้ด้านนอกน้องเอ๋ใส่หนังงูให้เต็มที่เลย สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะสีต่อไปค่ะเรายังอยู่ที่ตระกูลสี earth tone แนวแบบสวยเรียบหรูแล้วก็ดูผู้ดีมากๆเลยสีต่อไปเรียบหรูผู้ดีลายงูเหลือมสีเทาอ่ะน้องเอ๋ใช้งานให้ดู เก๋มากนะคะ ตัวนี้เป็นงานแฟชั่นระดับโลกเลยดีไซน์เพิ่งออกมาใหม่นะคะพี่ๆสวยเก๋มี detail ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหน้าไม่ว่าจะเป็นหางซิปโอ๊ยขอบเย็บเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยน้องเอ๋ใส่ให้กับพี่ๆเนี่ยนะการตกแต่งแต่งองค์ทรงเครื่องของกระเป๋าของน้องนี่คือสวยงามมากๆแล้วเนี่ยลายเกล็ดสวยเกล็ดละเอียดมากพี่ๆดูสิสีเทาสวยมากเลย สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะจำนวนมีไม่มากนะคะพี่ๆค่ะไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ สี น้ำตาลพาสเทล สีน้ำตาลพาสเทล ตัวนี้เป็นหนังเงานะ ตัวนี้เป็นหนังเงานะคะ สี่สีแรกที่น้องเอ๋โชว์ไปเป็นหนัง matte ทั้งหมดเลยขอขอรวมสีอีกทีหนึ่ง ขอรวมสีอีกทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวให้พี่ๆดูนะอ่าสี่สีแรกที่น้องเอ๋โชว์ไปนะคะ จะเป็นหนัง matte หนัง matte มีสีอะไรย้ำอีกทีหนึ่งนะ มีสีธรรมชาตินะคะสีธรรมชาติเป็นหนัง matte นะคะ สีน้ำเงิน blue jean เป็นหนัง matte นะคะ สีเทาเป็นหนัง matte นะคะ หนัง matte ก็คือหนังที่จะมีผิวสัมผัสนุ่มละมุนนะคะ อ่า นี่ค่ะ ตัวนี้จะไม่ได้พ่นเงานะคะ จะเป็นหนัง matte นะ ต่อไปน้องเอ๋จะให้พี่ๆดูหนังเงาแล้วนะ <coughs> หนังเงามีสีน้ำตาลพาสเทลนะคะ สวยหรูมากเลยพี่ๆขาดู ใบเนี้ยก็จะผลิตจากงูเหลือมเป็นงูเหลือมลายท้อง ท้องวงตัวมันเริ่มเลยพี่ๆขาเชิญรับชมความงามใกล้ๆนี่ค่ะ โอ้ดีไซน์สวยทันสมัยแฟชั่นแบบกระชากวัยสุดๆ สะดุดตามากๆนะคะเอ่องูของเอ๋เนี่ยเป็นงูที่ได้รับการอนุญาตให้มีการ ขยายพันธุ์อย่างถูกต้องนะคะ ใบไซเตสสำหรับส่งไปต่างประเทศ พี่ๆขาหนูจะบอกเลยนะว่า ในอนาคตราคาจะขยับขึ้นอีกเยอะหนังงูเนี่ย ทางโรงงานก็บอกมาแล้วนะว่า ตอนนี้หาของแทบไม่ได้แล้วนะ ไม่มีแล้วนะ ของน้อยแล้วนะ แล้วค่าใบอนุญาตปกติน้องเอ๋คิดใบละ แปดร้อย บาทตอนนี้นะคะ ใบไซเตสหนึ่งใบใบละ หนึ่งพันสองร้อย บาทสำหรับกระเป๋าใหญ่ กระเป๋าเล็ก แปดร้อย บาทนะจ๊ะพี่ๆจ๋าขึ้นราคาขึ้นทุกอย่างซื้อชอบตัวไหน ถ้าใช้ในเมืองไทยไม่มีปัญหา แต่ถ้าจะไปต่างประเทศอะค่ะพี่ๆถ้าถือข้ามไปเลยก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าส่งไปแต่ของบวกลบคูณหารแล้วนะคะ บวกกับค่าใบไซเตสแล้วก็ยังถูกอยู่ดี เพราะว่าที่เมืองนอกอะใบละ เมืองนอกกระเป๋าหนังงูใบหนึ่งเป็นแสน พี่ๆขาใบที่ สามพันเก้าร้อย บวกค่าใบไซเตสด้วยยังไงก็คุ้มจริงๆ ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ พี่ๆขาสีต่อไปเป็นสีน้ำตาลเข้ม โอ้โห น้ำตาลเข้มแล้วก็น้ำตาลพาสเทล <coughs> สวยทั้งสองเฉดค่ะ เป็นหนังเงาค่ะ เป็นลายท้องนะคะ เป็นลายท้อง เอ่อ งูตัวใหญ่ประมาณไหน ก็ดูดิ พี่ๆก็ใหญ่พอๆกับน้องเอ๋นี่แหละ นะคะ คือแค่แขน แค่แขนน้องเอ๋น่ะไม่สามารถผลิตกระเป๋าตัวนี้ได้อยู่แล้ว พี่ๆนึกถึงสรีระของน้องงูออกเนาะ อ่ะสมมติตัวประมาณขนาดนี้ทำได้ไหมก็ทำไม่ได้ อย่าว่าแต่ตัวเท่านี้เลยตัวเท่าแขน ที่เราเห็นน้องเอ๋ก็วิ่งแล้วค่ะ เจอเท่าแขนน้องเอ๋ก็วิ่งแล้ว ถามว่าตัวเท่าขาพอทำได้ไหมอาจจะเป็นไปได้นะคะปูแบบตัวประมาณน่องแบบน่องอวบๆของขาน้องเอ๋เนี่ยนะ นะพอพอจะทำได้ แต่ถ้าคือแบบ ใหญ่ระดับอนาคอนด้านั่นแหละค่ะพี่ที่มาทำให้กับพี่ๆเนี่ย ไม่งั้นน้องเอ๋ไม่รอคอยนานขนาดนี้นะคะ พี่ๆขารอนานเวอร์มากจริงๆอ่ะ ต่อกันที่สีดำ สุดยอดมาก สีดำมีมีกี่ใบคะเอ่อตระกูลสี earth tone เนี่ยน้องเอ๋จะมีสีละประมาณสองถึงสามใบอ่ะสีดำมีสามใบ
สีดำสาม
ยกมาเลยจ้ะ คือน้องเอ๋จะถือตัวอย่างมาให้พี่ๆดูแค่ใบเดียวเพราะว่าใบใหญ่ใบใหญ่จะไม่เหมือนใบเล็กมันเต็มไม้เต็มมือแล้วที่เหลือเราก็จะเก็บถนอมของเอาเข้ามาในกล้องเลยค่ะน้องเอ๋ก็จะเก็บถนอมดูแลรักษาไว้ให้พี่ๆแบบนี้นะอ่ะทีนี้ <coughs> เวลาพี่ๆสั่งซื้อ พี่ๆก็ขอดูหน่อยค่ะ ขอดูได้น้องเอ๋ใจดีนะคะแค่เสียงน้องเอ๋น่ะเป็นคนเสียงดังเฉยๆแต่น้องเอ๋เป็นคนใจดีมากนะคะพี่ๆขาอันนี้คือ หนังเงาอันมีหนังแมทช์อีกหนึ่งสีที่อยากจะให้ดูก็คือ งูเหลือมเผือก งูเหลือมเผือก สามพันเก้าร้อย บาทน้องเผือกเรามีเท่าไหร่คะ
สองใบ
<coughs> เผือกมีสามใบ
สองใบ
อ่าเผือกมีสามใบเผือกเนี่ยเป็นการทำสีนะคะเป็นการทำขึ้นมาเพื่อให้เหมือนงูเผือกจริงๆงูเผือกจริงๆเนี่ยเขาเอาเข้ามาเลยค่ะงูเผือกจริงๆเนี่ยก็จะมี <coughs> มีสีเป็นแบบเนี้ยนะคะถ้าน้องเอ๋ไม่บอกนี่พี่ๆบอกว่าเป็นแบบเผือกแท้ๆเนี่ยพี่ๆเชื่อเลยนะเพราะว่าของจริงขอบคุณค่ะเพราะว่าของจริงอ่ะมันเหมือนแบบมันเหมือนงูเผือกมากพี่ๆดูใกล้ๆสิไม่มีตำหนิที่ติใดๆทั้งสิ้นเลยแบบสวยมากสวยจริงๆพี่ๆค่ะทั้งสวยทั้งเนี้ยบนะคะงานแบบตัดเย็บแบบสวยสุดยอดดีไซน์ก็แฟชั่นสุดๆพี่ๆถือแล้วรับรองว่ามีแต่คนชมมีแต่คนมองอย่างแน่นอนนะคะตัวนี้ก็จะเป็นสามสีที่เป็นหนังเงาสีนี้เป็นหนังแมทช์นะคะบางทีน้องเอ๋ให้ข้อมูลไม่ละเอียดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเงาบ้างแมทช์บ้างอย่างเงี้ย <coughs> ไปต่อกันที่สีต่อไป สีต่อไป สีเหลืองมีใบเดียวสีเหลืองสดมีใบเดียวพูดถึงนะงานแฟชั่นดีไซน์แฟชั่นแล้วใส่สีสันลงไปมันเป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจมากเวลาใช้งานเนี่ยพี่ๆรู้ไหมว่ามันทั้งสวยสดโดดเด่นตื่นตาตื่นใจมันเป็นอะไรที่แบบแฟชั่นมากๆเลยนะคะพี่ๆขาส่วนซับในอ่ะมันจะเป็นหนังวัวสีดำเหมือนกันทุกใบน้องเอ๋ก็ไม่ได้เปิดให้ดูทุกใบนะไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะสีต่อไปน้องเอ๋ให้พี่ๆชมสีเขียวมรกตค่ะหนังเงาสองใบนี้เป็นหนังเงามีใบเดียวสีเขียวก็มีใบเดียวนะจ๊ะหนังสวยมากงานสวยมากค่ะ สวยมากขอเน้นคำว่ามากเลยนะคะไปต่อที่โอ้ยสีส้มมีใบเดียวสีส้มมีใบเดียวค่ะนี่เป็นรอบที่สองพี่ๆรู้ไหมคะว่ามีพี่ๆหลายๆท่านเนี่ยเพิ่งมารับชมน้องเอ๋ก็เลยย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆไปดูไลฟ์เก่าๆแล้วไปเจองานตัวนี้ ส่งข้อความมาถามย้อนหลังเยอะมาก ทั้งดีไซน์ความสวยแฟชั่นความโดดเด่นนะสีสันวัตถุดงวัตถุดิบ ถามมาเยอะมากเลยน้องเอ๋ไม่มีของนะคะ ตอนนี้พอของเข้ามาปุ๊บน้องเอ๋ก็อัปเดตให้ชมปั๊บเลยมาแล้วนะคะ ชอบสีไหนก็ทักมาได้เลยสามใบที่น้องเอ๋ถืออยู่ทั้งหมดเนี้ยนะ สีเหลืองสีเขียวสีส้มเป็นลายท้องหมดเลยมีสีละหนึ่งใบ ต่อไปสีชมพูบานเย็นมีใบเดียวเป็นลายหลังงูเหลือมเป็นหนังเงานะคะ สวยมาก ใหญ่มากคุ้มค่ามาก ด้านนอกด้านในใส่วัตถุดิบให้เวอร์ เวอร์จริงๆ นี่ค่ะ ไปต่อกันที่สีชมพูกลีบกุหลาบลายท้องงูเหลือมเจ้าค่ะ เนี่ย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 บางทีถือกระเป๋าหลายใบนะคะน้องเออาจจะ ดูทุลักทุเลนิดหนึ่งต้องขออภัยกับพี่ๆด้วยนะคะ แต่น้องเอ๋ก็อยากจะถือให้พี่ๆชมแบบพร้อมๆกันหลายๆสีเพื่อให้พี่ๆได้เห็นแบบ ได้เห็นแบบเวลามันอยู่ด้วยกันหลายๆสีเนี่ยเอ๊ะสีไหนสวยสะดุดตานะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สีฟ้างูเหลือม ลายหลัง เห็นไหมสวยทุกสี สีที่น้องเอ๋ถืออยู่ทั้งหมดนี้มีแค่สีละหนึ่งใบเท่านั้น ของไม่ได้มีเยอะนะคะ เบ็ดเสร็จแล้วประมาณน่าจะประมาณยี่สิบกว่าใบได้ที่เข้ามาใหม่ ในรอบหนึ่งปีก็ว่าได้นะ รุ่นนี้น้องเอ๋ขายไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ พี่ๆขานี่คือปีใหม่ในในปีนี้เลยนะ รอบแรกของปีนี้เลยแล้วไม่รู้ว่าในปีนี้น้องเอ๋จะหาของให้พี่ๆได้อีกหรือเปล่า เพราะว่างูไซส์ใหญ่ ไม่อยากจะรับปากเลยจริงๆ สีที่น้องเอ๋กำลังถืออยู่ทั้งหมดนี้สีละหนึ่งใบ แล้วสวยทุกสี สวยจนไม่อยากวาง นะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่สีพิเศษ สีพิเศษน้องเอ๋ได้มาสองใบ แต่บอกกับพี่ๆเลยนะ สีพิเศษเนี่ยต้นทุนในการผลิตสูงมาก สูงมาก เวอร์มาก <laughs> สูงมาก แต่น้องเอ๋ขายถูกมากพี่ๆ อ่ะสีพิเศษน้องเอ๋ให้พี่ๆดูสีนี้ก่อน สีทองลายท้อง สีทอง สีทองคำลายท้อง เห็นสีทองชัด เห็นลายชัด เห็นเกล็ดชัดค่ะ นะคะ เห็นลายงูชัดนะคะ สีทองชัดสวยนะคะ คือต้องบอกว่าความเวอร์วังอลังการนี่คือ ถ้าพี่เน้นความเวอร์วังพี่จะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับสีทองคำราคาจะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ เป็นไง เป็นไง พี่รู้ไหม ถ้าขึ้นห้างไม่ได้นะ ต้อง เอาในไทยก็ไม่ใช่หมื่นสองหมื่นนะคะ ต้องมี สามสี่หมื่นบาท จริงๆ ไซส์ใหญ่ขนาดเนี้ย และสีพิเศษขนาดนี้ต้องมี สามสี่หมื่นนะคะ ของน้องเอ๋จัดให้กับพี่ๆราคาพิเศษ แล้วงานสวยแบบแฟชั่นระดับโลกทีมงานระดับประเทศ ทีมงานของน้องเอ๋น้องเอ๋กล้าพูดเลยนะ ทีมงานหนังงูเนี่ย ไม่ใช่จะให้ใครทำก็ได้ งูเนี่ยหนังเขาเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดนะคะ ถ้าฝีมือไม่ถึงเนี่ย บอกเลยว่าเหมือนเสื้อยับ เหมือนใส่เสื้อยับอะค่ะ แต่เนี่ยผ่านการขัดสีฉวีวรรณทีมงานอันดับหนึ่งของประเทศ ทีมงานที่ผลิตให้กับพี่ๆเอ่อทีมงานที่ผลิตให้กับน้องเอ๋เนี่ยที่น้องเอ๋ส่งให้กับพี่ๆเนี่ยเป็นทีมงานที่ผลิตกับแบรนด์ในไทยและก็ต่างประเทศ หนูกล้าพูดคำนี้ หนูมั่นใจขนาดนี้นะคะพี่ๆ เป็นทีมงานอันดับหนึ่งของประเทศ เป็นทีมงานที่ครบวงจร มีทั้งฟาร์มในการผลิตควบคุมการผลิตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลิตให้กับ แบรนด์ในประเทศไทย และต่างประเทศ ของน้องเอ๋สเปคเดียวกับต่างประเทศ แต่โรงงานพูดเลย โรงงานพูดกับน้องเอ๋เลยว่า รักน้องเอ๋ค่ะ ของน้องเอ๋ได้ราคาถูกที่สุดค่ะ จริง ของน้องเอ๋ได้ราคาถูกที่สุด นี่ สี่พันสี่ร้อย เฉพาะถ้าพี่หนูบอกเลยนะ ราคาออกจากโรงงานไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปดพัน ราคาออกจากโรงงานไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปดพัน เขาขายต่างชาติ รัสเซีย อิตาลง อิตาลี โรงงานในไทยนะ ส่งออกไปอิตาลีนะคะ หนังงูเนี่ยค่ะ งูคนไทยเนี่ยแหละค่ะ เขาขายเฉพาะหนังผืนเป็นหมื่น ของน้องเอ๋ผลิตให้กับพี่ๆเสร็จแล้ว สี่พันสี่ร้อย บาทสีพิเศษ โรงงานพูดเลยว่าของน้องเอ๋ถูกที่สุดในประเทศค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็สีขาวมุกพี่ๆ สีพิเศษน้องเอ๋ได้มาสองใบแล้วน้องเอ๋แบบวางไม่ลงเลยอะ มันสวยมาก พี่ๆมันสวยมาก สวยมาก สีขาวมุกลายทอง พี่จะรู้ไหมอะ พี่จะรู้ไหมว่าของจริงสวยขนาดแบบเวอร์วังขนาดไหน ขออนุญาตถึงเนื้อถึงตัวได้ไหม ให้พี่ๆดูใกล้ๆแบบนี้ ได้ไหม ได้ไหมคะ ดูใกล้ๆ ดูสิ น้องเอ๋ขายจนไม่มีเสียงจะพูดแล้วนะคะ เอ่อ เสียงน้องเอ๋แหบ แล้วก็น้องเอ๋ไม่ค่อยสบายนะคะ ต้องขออภัยด้วย เสียงดูดุมากเลย คือจริงๆแล้ว ดังแค่เสียงแต่ว่าจริงๆน้องเอ๋ใจดีมากนะ พี่ๆไม่ต้องกลัวนะคะ สนใจสินค้าตัวไหนชอบสินค้าตัวไหนทักมาได้เลย จริงๆน้องเอ๋ใจดีมากนะคะ สีพิเศษน้องเอ๋ได้มาแค่สองใบ ต่อไปอาจจะพี่ๆอาจจะแทบไม่เห็นสีพิเศษเลย ถ้ามีต่างชาติเข้ามาน้องเอ๋จะสู้ราคาไม่ไหวเลย ราคาสีพิเศษจริงๆอ่ะจะต่างกับสีปกติใบหนึ่งประมาณ หนึ่งถึงสองพัน บาทด้วยซ้ำ นี่ราคาต่างกันหลักร้อยอ่ะมีที่นี่ที่เดียวนี่ราคาพี่ๆที่ได้ราคาแบบนี้นะคะ สี่พันสี่ร้อย บาทมีสองสีนะ อือหือสนใจตัดสินใจไวๆนะ มีน้อยด้วย มีน้อยมากด้วยนะคะ รุ่นนี้หมดไวมากด้วย ถ้าชื่นชอบยังไงก็ทักมาได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋นะคะ แล้วเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ